สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็วันนี้ก็ได้พระมาสักจำนวนหนึ่งนะครับได้พระมาสักจำนวนหนึ่งนะครับในการหาพระของผมนี่ผม ผม ผมไม่ได้ให้ใครมาช่วยในการพินิจพิจารณานะครับผมจะเป็นคนดูเป็นคนเลือกเป็นคนส่องเป็นคนพินิจพิจารณาเองทุกอย่างนะครับเนาะฉะนั้นก็อาจจะมีถูกใจกันบ้างมีถูกใจกันบ้างมันคือเรื่องปกติ นะครับของการ ในการดูพระเครื่องนะครับ อะไรก็ช่างนะครับที่ ที่ยังไม่มีเครื่องที่ยังไม่มีอะไรฮะในการดูคือถ้าเรายังต้องใช้มนุษย์หรือว่าคนเนี่ยนะครับในการดูเนี่ย นะครับท่านอย่าลืมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะฮะรักโลภโกรธหลงนะครับมันมีในในตัวของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดผมจะพยายามพูดทุกคลิปเลยนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดในการดูพระเนี่ยนะฮะพยายามดูให้ได้ด้วยตัวเองฮะ นะครับถ้าเราดูให้ได้ด้วยตัวเองถึงแม้เราจะไม่เก่งมากนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะสามารถซื้อพระได้เช่าพระได้ในราคาที่ สามารถจับต้องได้มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับไม่ใช่ก็พูดอะไรก็เชื่อเขาหมด เนาะผมก็พยายามจะมาพูดให้ฟังนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าพระ ตรงนี้เก๊ตรงนั้นแท้ดูตรงนั้นดูตรงนี้ผมผมไม่พูดนะฮะผมไม่เคยพูดผมแค่มาบอกให้ดูว่าพระอย่างนี้เขาเรียกว่าพระอะไร นะครับแบบนี้เรียกว่าพระอะไรนะครับพุทธคุณเป็นแบบไหนนะครับเกจิปลุกเสกนะฮะเป็นหลวงพ่ออะไรอะไรประมาณนั้น นะครับฉะนั้นนะครับ ผมคงไม่สามารถฟันเก๊แท้อะไรได้นะครับในการเล่นผ้าของผมเนาะ นะครับเพราะว่าผมถือว่าผมก็ทำดีที่สุดแล้วทุกวันนะฮะนะครับในการหาพระในการซื้อพระในการเช่าพระ นะครับเอาไหนมาดูกันนะครับวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับหลักสามอย่างสมการนะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับสามอย่างนะฮะนะครับพอเราส่องขึ้นมาเนี่ยเราจะก่อนเราจะส่องเราต้องดูพระก่อนนะครับดูพระเสร็จปั๊บ หัวเราจะแบ่งแยกไปเลยว่าเอ๊ะพระอย่างนี้เขาเรียกพระอะไรนะครับดูเสร็จปั๊บหยิบขึ้นมาส่อง นะครับส่องนี่คือดูเนื้อนะครับในระหว่างที่การดูเนื้อเสร็จเนี่ยหัวสมองเราจะคิดต่อแล้วธรรมชาติความเก่าองค์นี้เป็นยังไง นะครับเนาะ ทุกอย่างจะเป็นอองค์ประกอบต่อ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 กันไปนะครับ นะฮะจะเป็นองค์ประกอบต่อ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 กันไปใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับหลักวิทยาศาสตร์ก็คือว่าโอ้ธรรมชาติอย่างนี้เป็นยังไงนะครับอะไรประมาณนั้นอ่ะไหนมาดูกันนะครับวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างเนาะ นะครับไหนมาดูกันวันนี้ผมได้พระมีบัตรของท่าพระจันทร์มาสองใบนะครับเป็นหลวงพ่อแก้ว นะครับนี่คือบัตรนะครับของท่าพระจันทร์นะครับ หลวงพ่อแก้วเกสาโลนะฮะ นะครับหลวงพ่อแก้วเกสาโล นะครับจังหวัดระยองนะฮะ นะครับเป็นพระตีกายฮะนะครับพระอย่างนี้มีบัตรบัตรท่าพระจันทร์นะครับก็ถ้ามีบัตรอย่างนี้ก็หลายๆท่านก็สบายใจ นะครับแต่อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีราคาบัตรเพิ่มขึ้นมานะครับราคาบัตรเพิ่มขึ้นมาก็แล้วแต่แล้วแต่ทางของบัตรเป็นของใครนะครับอย่างท่าพระจันทร์นี่ก็ ห้าร้อยบาท นะครับของสมาคมก็อาจจะอีกราคาหนึ่งหรือว่าของของอีกสถาบันก็อีกราคาหนึ่งผมไม่ขอกล่าวถึงนะครับ เนาะผมขอพูดแค่ว่าตอนนี้ผมได้บัตรของอะไรมาท่านเอง นะครับนี่เป็นพระตีกายนะฮะหลวงพ่อแก้วเกสาโลจังหวัดระยอง นะครับได้ใบมาใบมีบัตรให้ใบหนึ่ง นะครับมีบัตรมาให้ใบหนึ่งนะครับคนเช่าก็สบายใจนะครับไอ้ผมก็ถามว่าผมก็เช่าแพงขึ้นเพราะเขามีบัตรมานะฮะผมก็เช่าแพงขึ้นไหมครับก็ธรรมดานะฮะเพราะเขาออกบัตรมาก็ห้าร้อยละ นะครับส่วนนี้ก็หลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นพระศิวลี นะครับเป็นพระศิวลี หลวงพ่อแก้วเกสาโลนะฮะ นะครับ จังหวัดระยองเหมือนกันปีหนึ่งเก้าเหมือนกัน นะครับถามว่าสุดยอดหลวงพ่อแก้วโอ้โหหลวงพ่อแก้วนี่นะครับเป็นพระเกจิที่ถือว่า ถ้าไม่มีหลวงปู่ทิมนี่ก็หาหลวงพ่อแก้วห้อยครับ หลวงพ่อแก้วก็ถือว่าเป็นพระที่มีราคานะพระเครื่องถ้ามีราคานะครับพระเครื่องถ้ามีราคาแต่ว่าน่าใช้ไหมน่าใช้ครับนะครับน่าใช้ นะครับปีหนึ่งเก้านะครับองค์นี้ศิวลีปีหนึ่งเก้าพ่อแก้วเกสาโลนะครับระยอง นะฮะ ผมจะไปเร็วนิดนึงนะนะครับเนื่องจากพระมีหลายองค์นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ เสียเวลาช้าไปนิดนึง นะครับวันนี้ได้เลี่ยมเงินมาองค์หนึ่งนะครับได้เลี่ยมเงินมาองค์หนึ่ง นะครับเป็นเอ่อเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน นะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อแยกๆหลักๆก็จะมีพิมพ์นิยม กับพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นช่อนะครับพิมพ์นิยมก็จะเป็นช่อ นะครับถ้าพิมพ์ขี้ตาก็จะไม่มีช่อนะครับพิมพ์ขี้ตาก็จะไม่มีช่อนะครับฉะนั้นก็ดูพิมพ์ก็จะรู้ฮะดูพิมพ์ก็จะรู้ว่าพิมพ์แบบเนี้ยเป็นแบบไหนนะครับ นะครับพิมพ์แบบนี้เป็นแบบไหนบางทีเขาก็แต่งพิมพ์แต่งอะไรเขาก็มี นะครับถ้าอย่างนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้หลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระที่นอกจากเด่นเกี่ยวกับด้านเงินทองด้าน ความร่ำรวยแล้วเนี่ยนะครับชื่อท่านเป็นมงคลอยู่แล้วนะฮะ อีกทางหนึ่งที่ท่านเด่นมากคือสายเหนียวคงกระพันนี่ถ้าไม่เป็นสองรองใคร นะครับหลวงพ่อเงินนะฮะบางคลานจังหวัดพิจิตร นะครับองค์นี้เลี่ยมเงินผมได้เลี่ยมเงินมาองค์เดียวนะวันนี้นะครับผมได้เลี่ยมเงินมาองค์เดียวผมสู้มาองค์เดียวนะครับวันนี้เจอเลี่ยมเงินอยู่ประมาณห้าองค์ สู้มาองค์เดียว นะครับก็เลยเอามา เอามาแค่องค์เดียววันนี้เลี่ยมเงิน นะครับ องค์นี้พ่อกวย นะครับวันนี้ได้หลวงพ่อกวยมาหลายชิ้น นะครับผมได้หลวงพ่อกลวยมาหลายชิ้น นะพิมพ์นี้ก็จะเป็นเอ่อออกวัดชิโนรสนะครับออกวัดชิโนรสนะครับปีหนึ่งสองนะฮะเขาเรียกว่าสมเด็จเอ่อพระพุทธเจ้าชนะมาร ฐาน ฐานตัวคือตรงนี้นะครับฐานคือตรงนี้ ฐานพระแม่ธรณีนะครับปีหนึ่งสอง วัดชิโนรสหลวงพ่อกลวยหลวงปู่โตเสก นะครับจริงๆมีอีกหลายๆเกจินะครับที่ร่วมปลุกเสกนะฮะไม่ได้มีเฉพาะหลวงพ่อกลวยหลวงปู่โตนะ นะครับแต่ก็เอาเอาเอาเท่าที่รู้จักนะครับเอาเท่าที่รู้จักนะฮะ นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะหลวงพ่อกลวยนะครับแต่อยู่กับผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ราคาอะไรแพงอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ก็ เจอก็หยิบมานะครับเจอก็หยิบมานะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เอ่อพระพุทธเจ้าชนะมารฐานพระแม่ธรณีปีหนึ่งสอง นะครับพ่อกลวย นะฮะ องค์นี้ก็พ่อกลวยครับ สมเด็จหลังพระศิวลีนะฮะ หลังพระศิวลีมีย่าม นะครับองค์นี้น่าจะออกวัดโคสิตารามนะครับ นะครับเนื้อผง นะครับเนื้อผงพุทธคุณสวยนะ ส่องเนื้อแล้วมันมันนะครับพระนะฮะสมเด็จหลังศิวลีหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อกลวยนะครับท่านก็จะเด่นนะฮะหลวงพ่อกลวยท่านก็จะเด่นเกี่ยวกับด้านโชคลาภเงินทอง นะครับความร่ำรวยเหมือนกันนะหลวงพ่อกลวยนี่ นะครับหลวงพ่อกลวย นะฮะ พระท่านมีราคาน่าดูเหมือนกันนะนะครับสำหรับเล่นเฉพาะสายท่านนะนะครับแต่ส่วนตัวผมผมไม่ใช่สายสายตรงขนาดนั้นบางทีผมก็ไม่รู้หรอกวัดไหนวัดไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะตีลงแค่สองวัดนะครับวัดชิโนรสกับวัดโคสิตารามนั่นแหละส่วนใหญ่ก็หลักๆก็ตีลงทางวัดโคสิตาราม นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จนะครับหลังพระศิวลีหลวงพ่อกลวยเนื้อผงนะครับ นะส่วนองค์นี้ เอ่อองค์นี้เขาเรียกว่า พระสมเด็จพระประธานนะครับหลังจุลมงกุฎอ่าและยันนะครับวัดชิโนรสนะครับหลังจุลมงกุฎและยันนะครับหลวงพ่อกลวยนะฮะหลวงพ่อกลวยร่วมเสกเหมือนกันนะครับองค์นี้ออกวัดชิโนรสเหมือนกัน นะครับวัดชิโนรสก็ปีหนึ่งสองนะครับวัดชิโนรสก็ปีหนึ่งสอง นะครับเขาเรียกว่าเอ่อ พิมพ์พิมพ์สมเด็จพระประธานนะครับพิมพ์สมเด็จพระประธาน นะครับหลังจุลมงกุฎและยันนะครับวัดชิโนรสปีหนึ่งสองหลวงพ่อกลวยเสก ต้องใช้คำว่าหลวงพ่อกลวยร่วมเสก นะครับเพราะว่าไม่ได้มีเฉพาะหลวงพ่อกลวยเสกท่านเดียวนะหลวงพ่อกลวยร่วมเสกหลวงปู่โต๊ะด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับดูมันดูง่ายจัง นะครับองค์นี้ นะครับ สมเด็จ เอ่อเนื้อดินนะครับ นะครับปกโพเก้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะฮะ โพเก้าโพเก้าเนื้อดินนะครับองค์นี้เป็นโพเก้าเนื้อดินนะครับหลังยันนะครับปีหนึ่งสาม นะครับโพเก้าเนื้อดินหลังยันปีหนึ่งสาม นะฮะก็ ถามว่าสวยไหมสวยดี นะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินนะฮะเขาเรียกว่าโพเก้านะฮะโพเก้าเนื้อดิน นะครับพ่อกวยปีหนึ่งสาม นะครับ อะไรอีกอะฮะ นะครับโอ้องค์นี้แหวกม่าน แหวกม่านหลังยันนะครับองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งแหวกม่านหลังยันเนื้อดิน นะครับเนื้อดินผสมผงแล้วมั้งนี่แหวกม่านหลังยันเนี่ย นะครับหลวงพ่อกลวยเหมือนกันฮะอย่างนี้ก็พิมพ์พ่อกลวยเหมือนกันนะครับแหวกม่านอย่างนี้พิมพ์พ่อกลวยฮะ นะครับดูดูสวยดูมันนะนะครับเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับแหวกม่านถ้าอย่างนี้นะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับอย่างนี้พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินแต่ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับผมตีลงปีหนึ่งห้านะ นะครับถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ผมตีลงทางปีหนึ่งห้า นะครับสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะครับหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับปีหนึ่งห้านะครับองค์นี้เป็นเนื้อดิน นะครับองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะแช่น้ำมนต์พิมพ์เล็ก นะครับแช่น้ำมนต์ก็จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กปีสามแปด นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กปีสามแปดปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับพิมพ์เล็กปีสามแปดนะครับองค์นี้ นะฮะ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะฮะ นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับสวยจานสวย องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่ว นะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่ว นะครับพิมพ์ประภามณฑลเนี่ยฮะนะครับสวยนะเนี่ยนะครับสวยดี นะครับปู่สุของค์นี้นะครับ ปู่สุขนี่เป็นเกจิที่ถือว่าไม่ธรรมดานะ เก่งมากนะครับเก่งมากท่านหนึ่ง นะครับองค์นี้หลวงปู่ทวดฮะหลวงปู่ทวดนี้ก็สวยครับพระนิรันตรายนะครับเนื้อว่าน เนื้อว่านหลวงปู่ทวดก็คือเนื้อดินผสมว่านนะครับดินก็คือดินกากยายักษ์ผสมว่านร้อยแปด นะครับดินกากยายักษ์คือดินถ้ำนะครับดินกากยายักษ์นี่คือดินถ้ำนะครับเป็นดินวิเศษนะฮะเป็นดินวิเศษ นะครับ พระนิรันตรายไม่มีอันตรายใดๆมาแพร่พานเราได้นะท่านใดยังไม่มีหลวงปู่ทวดหาหลวงปู่ทวดใช้นะครับ เนาะติดตัวไว้นะครับติดตัวไว้นะฮะ เดินทางนี้อย่างดีเลยหลวงปู่ทวดนี่องค์นี้ก็สวยพิมพ์ลึกดี นะครับวัดช้างให้นะครับหลวงปู่ทวดก็ตีลงทางวัดช้างให้เนาะ นะครับส่วนองค์นี้ฮะ หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนี่ผมพูดตรงๆเลยนะ เวลาผมดูพ่อเดิมเนี่ยผมจะชอบดูมากเลยที่อ่านว่าหลวงพ่อเดิมชัดๆ <laughs> นะครับอ่านชัดๆนะฮะเนื้อปากก้านะครับองค์นี้สวย นะครับหลวงพ่อเดิมแม่อ่านอย่างง่ายเลยเนื้อปากก้านะครับหลวงพ่อเดิมนี่โอ้โหไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนครสวรรค์นี่ เล่นพระเครื่องทุกๆท่านต้องรู้จักหลวงพ่อเดิมนะครับไม่รู้จักไม่ได้ฮะยังไงต้องรู้จักนะฮะพระเครื่องท่านนี่ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับแพงมากนะครับหลวงพ่อเดิม นะครับนั่งพานฮะนั่งพานหลวงพ่อคูณฮะชนะมารนะครับนั่งพานหลวงพ่อคูณนะครับ นะครับเนาะ ก็ สวยดีเหรียญก็สวยดี นะครับ ประมาณนั้นไหมประมาณนั้นฮะพระที่ได้มาวันนี้นะครับองค์นี้เป็นชานหมากก็คงต้องตีพ่อค้ายฮะคงต้องตีพ่อค้าย นะครับ อ่ะก็ น่าจะประมาณนั้นแหละครับ นะครับพระเครื่องที่ได้มาวันนี้ก็สักจำนวนหนึ่งอาจจะไม่เยอะแยะมากมาย นะครับแต่ก็ ผมหาเนี่ยผมหาพระทุกวันนะฮะ นะครับแล้วก็ซื้อพระกับ ซื้อพระกับทั้งกรรมการทั้งหลายๆอย่างนะครับนะครับอย่างพระพวกมีบัตรมีใบพวกนี้ผมผมไปซื้อมาจากพวก กรรมการพวกกรรมการประกวดบ้างก็คือรู้จักกันนะรู้จักกันนะครับผมซื้อพระทุกคนนั่นแหละขอให้เราซื้อได้ราคาที่เราคิดว่าเราเราซื้อไหวอะไรประมาณนี้ นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ สุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่างไรแล้วนะฮะด้วยความขอบพระคุณนะครับในการรับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ